ครับวันนี้อยู่ที่วัดโสกแจ้งตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้มาดูโบสถ์ เขาเรียกว่าโบสถ์ยุคใหม่นะครับสีสวยงามมากหลังคาสีเขียวสวย ทำจากอลูมิเนียมนะครับซึ่งมีความเบานะครับแล้วก็เป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับของ พระอธิการสุพัฒน์นะครับซึ่งเป็น รักษาการเจ้าวาดที่นี่นะครับตอนนี้กำลังก่อสร้าง พญานาคนะครับรอบตัวอุโบสถนะครับ ซึ่งเป็นวัดกำลังพัฒนานะครับก็ต้องการทำบุญก็มาได้นะครับที่วัดโสกแจ้งนะครับ ตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาวัดกำลังก่อสร้าง อุโบสถนะครับสวยงามมากนะครับ ยี่สิบห้าตุลาคมนี้ก็มีงานกฐินนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับพุทธศาสนิกชนนะครับทุกท่านนะครับที่ต้องการร่วมบุญก็เชิญได้ที่วัดโสกแจ้งตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับครับวันนี้ สูงเนินบ้านฉันมาแวะเยี่ยมชมวัดโสกแจ้งนะครับพระอธิการสุพัฒน์นะครับ เจ้าอาวาสพระนักพัฒนานะครับโบสถ์เอกลักษณ์ ของเรานี่จะโดดเด่นนะพระอาจารย์เนาะ
เออ
โบสถ์เนี่ยเป็น
นั่นเป็นหลังคาอลูมิเนียม
สีเขียว
โทนสีเขียว
อาจารย์ได้แนวความคิดมาจากไหน
มัน ไปดูทางภาคเหนือนี่มัน ผสมผสานมันเป็น เขาเรียกว่าไอ้เอาทางภาคเหนือมาผสมกับ ภาคกลาง
ภาคกลางเนาะ เราเป็นความคิดของเราเองประยุกต์ใช้
ประยุกต์เออ
งบประมาณประมาณเท่าไหร่ครับนะ
น่าจะประมาณห้าล้าน
ห้าล้านตอนนี้ก็ยังอยู่ประมาณช่วงกำลังก่อสร้างเนาะ
เออกำลังก่อสร้าง
ของอาจารย์นี่กฐินวันที่เท่าไหร่ครับนะ
ยี่ห้ายี่ห้าตุลา
ยี่สิบห้าตุลาเราเป็นกฐินเจ้าภาพหรือว่ากฐินสามัคคีครับ
สามัคคี
สามัคคีเนาะ ญาติโยมท่านไหนต้องการมาทำบุญนะครับก็วัดโสกแจ้งนะครับวัดกำลังพัฒนานะครับ
กำลังพัฒนา
พระ นักพัฒนารูปหนึ่งของตำบลเสมานะครับ
เออ
ในความดูแลของพระประยุทธ์วรยานนะครับเจ้าคณะตำบลเสมานะครับ อาจารย์ครับพระประธานเราเนี่ยสร้างเป็นแบบ ทรงไหนครับ
อ่าปางสมาธิ
ปางสมาธิเนาะ
ปางสมาธิ
ตอนนี้ก็ปิดไว้อยู่เพราะว่า
นกพิราบ
นกพิราบแล้วก็เรากำลังช่วงก่อสร้างนะครับ
แต่นกพิราบมันเข้าได้
พระอธิการสุพัฒน์นะครับพระนักพัฒนาเป็น คนบ้านนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
เราเป็นคนบ้านโสกแจ้งนะครับ วันนั้นก็แวะมา สีสวยนะครับ
อันนี้ตกตารางเมตรเกือบสี่พัน
ครับตารางเมตรละสี่พันเนาะ
เออ
ก็
ตารางเมตรมันแพง
กระเบื้องโมเสสนะครับ ด้านในของอุโบสถวัดโสกแจ้ง ตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้กำลังก่อสร้างเลยนะครับวัด พระอธิการสุพัฒน์เนาะ ครับพระอาจารย์นี่ครับตอนนี้เราทำอะไรอยู่ครับนะ
อันนี้ช่างเขากำลังทำพญานาค
พญานาคเนาะ
เขาได้แบบมาจากอุบล
งบ เป็นทางสายอีสานนี่เขาจะเก่งเรื่องนี้เนาะ
ใช่ใช่เขาจะเก่งลาย
ได้ข่าวว่าประมูลราคาประเมินไม่แพงแสนห้าถือว่าถูกมากนะเราช่างฝีมือขนาดนี้ อันนี้สนิทรู้จักกันมาเนาะช่าง
รู้จักกัน
ครับก็วัดกำลังพัฒนานะครับวัดโสกแจ้งที่โดดเด่นก็คือหลังคาจะสีเขียวเนาะ
สีเขียว
ทำจากอลูมิเนียม
อ่าอลูมิเนียม
อลูมิเนียมจะทนทานด้วยนะครับ วันนี้มาเยอะ
จะน้ำหนักจะเบา
น้ำหนักจะเบามากครับเบากว่าเบื้องใช่ไหมครับ
เบากว่าเยอะ เบา อ่ากระเบื้องนี้น้ำหนัก ต่อตารางเมตรนี่จะตกประมาณหกสิบกิโลต่อตารางเมตร
ครับ
แต่อลูมิเนียมนี่จะตกสิบกว่ากิโล
สิบกว่ากิโลนะครับ
ต่อตารางเมตรนะ
ตอนนี้อาจารย์กำลังทำงานมารบกวนอาจารย์นะครับ <laughs> เพจสูงเนินบ้านฉันให้ดูวัดที่กำลังพัฒนาของอำเภอสูงเนินนะครับ วัดบ้านโศกแจ้งนะครับตำบลเสมานะครับก็ได้ความดูแลของ พระครูประยุทธ์วรยานเจ้าคณะตำบลเสมาเจ้าวาดบ้านแอนะครับซึ่งก็ กำลังพัฒนาเลย วัดโศกแจ้งตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับพระอธิการสุพัฒน์นะครับ พระธรรมของแท้นะครับวันนี้มาอยู่ ดูวัดที่กำลังพัฒนานะครับเจ้าวาดก็ลงมือทำเองนะครับ